สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็ จะได้นำเสนอ แนวคิดการลงทุน แนว VI นะครับ กับหุ้น STARFLEX วันนี้ก็ เกิดไอเดียนะครับขึ้นมาเผื่อเพื่อนๆนะครับจะได้นำไปต่อยอดพัฒนานะครับ ตามหลักการลงทุนของ คุณเบนจามินเกรแฮมนะครับในหนังสือ The Intelligent Investor นะครับ800 กว่าหน้านะครับ เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะครับ ผมอ่านจบนี่ผมสรุปออกมา ประมาณ 100-200 หน้านะครับ เป็นแนวคิดและวิธีการปฏิบัติที่นำมาใช้ในโลกแห่งการลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีมากนะครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมได้ทำช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ แล้วก็หนังสือแนว VI หลากหลายเล่มนะครับที่นำเราไปสู่จุดที่เรา ลงทุนแล้วเรารู้ว่า ถ้าเราศึกษาหนังสือเล่มไหนก็แล้วแต่หรือแนวไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราอย่างเราลงทุนในหุ้นอย่างเงี้ยเราอ่านหนังสือหุ้นแล้วเราเอาไปทำกำไรได้จริงเนี่ยแสดงว่าเราเข้าใจ หนังสือที่เราอ่านมานะครับแต่ถ้าเราเอาไปทำกำไรมันได้ไม่จริงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ตกผลึกก็ได้นะครับหรือหนังสืออาจจะเขียนผิดก็ได้อย่างเงี้ย แต่โอกาสที่หนังสือจะเขียนผิดนั้นอาจจะเป็นมุมมองเชิงอคติไปหรือติดลบไปนะครับ เราอาจจะโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าอย่างนี้นะครับเราปรับแก้ที่ตัวเอง คราวนี้ก็ในหนังสือ The Intelligent Investor นะครับ นักลงทุนผู้หลักแหลมหรือนักลงทุนผู้ชาญฉลาดนะครับ หมายถึงว่าเขาจะลงทุนเนี่ยเขามีหลักการลงทุนอย่างคุณเบนจามินเกรแฮมเป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยคุณวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยยกย่องให้หนังสือเล่มนี้เป็นคัมภีร์ด้านการลงทุนอันดับหนึ่งของโลกนะครับแนว VI เลยนะครับฉะนั้น เขาบอกไว้ว่าถ้าบริษัทไหนก็แล้วแต่ออก warrant นะครับเกิน3เกิน 5% เนี่ย นะครับบริษัทนั้นน่ะก็คือสำหรับ คุณเบนจามินเกรแฮมเนี่ยนะครับไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับสำหรับนักลงทุนแนว VI ไม่ว่า ท่านนะครับจะถือลงทุนแบบในพอร์ตเกษียณอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่แนะนำเลยนะครับ เขาจะเอาไว้ให้เฉพาะผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่าง case study ของหุ้น STARFLEX นะครับ คือปกติแล้วนะครับ แนวคิดแบบนี้เพื่อนๆจะต้อง นำไปไตร่ตรองพิจารณาด้วยตัวเอง ฟังหูไว้หูนะครับไม่ต้อง เชื่อตามผมนะครับ คราวนี้เราจะมาดูของจริงกันนะครับว่า Case Study จาก StarFlex เป็นยังไงนะครับถ้าเป็นแนว VI มุมมองหลักการนะครับ เรามาดูหุ้นตัวนี้เนี่ยเราก็เข้าไปดูในส่วนของ ทุนจดทะเบียนก่อนนะครับทุนจดทะเบียนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ มีอะไรที่เราคุยกันนะครับประเด็นแรกกันก่อนนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับทุนจดทะเบียนเนี่ยก็คือ502ล้านนิดๆนะครับ แล้วว่าทุนจดทะเบียนชำระแล้วคือ410ล้านหน่อยๆนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า นะครับ ตกลงบริษัทเนี่ยนะครับ จะลงขันกัน นะครับหุ้นละเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับสมมติว่าหุ้นอย่างตัวนี้ราคาพา50บาท ก็คือหุ้นละ50สตางค์นะครับ หุ้นละ50สตางค์ ถ้าตรงเนี้ยนะครับถ้าตรงเนี้ยหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า แต่ละหุ้นเนี่ยนะครับยังจ่ายไม่ครบ50สตางค์ ต่อหุ้น ยังติดค้างบริษัทอยู่ นะครับเพราะว่าอะไรครับหุ้นของบริษัทเนี่ยตามราคาพา ตามราคาของผู้ก่อการคือ50สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่เอามา IPO เนี่ย3.88 บาทนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ3.88 บาท ก็คือเขา นะครับเป็นผู้เริ่มก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย เขาต้นทุนจะถูกกว่านะครับ IPO นี่หมายถึงการนำเสนอขายหุ้น ให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับเป็นครั้งแรก หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ การขายของแพงนั่นเองนะครับเพราะต้นทุนเขาจะอยู่ที่50สตางค์นะครับเขามาขาย3.88 บาท สตางค์นี่ก็คือเขาได้หุ้น7เด้งนะครับ ได้กำไรไป6เด้งกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับทันทีที่เข้าสู่ตลาดนะครับอันเขาเรียกว่าการสร้างธุรกิจมาขายในตลาดนะครับ แล้วคราวนี้ พอบอกว่าโอเคนะพา50นะก็คือหุ้นละ50นะอย่างเงี้ยในการจัดตั้งบริษัทแต่ปรากฏว่าจ่ายยังไม่ครบทำไมจ่ายยังไม่ครบก็ดูจากตรงนี้นะครับ คือชำระไปเนี่ยนะครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ยืนยันมาแล้วนะครับของกระทรวงพาณิชย์ก็คือคุณชำระไป410ล้านนะครับ จาก502ล้านเนี่ยก็ยังขาดอีก92ล้านนะครับ ถ้าเราคิดนะครับจาก92ล้านเนี่ยเพื่อนๆเอาหาร502ล้านนะครับ ว่ายังขาดอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเอาไปจ่ายบริษัทนะครับยังจะต้องส่งคืนบริษัทเนี่ยเราก็เอา92นะครับหารด้วย502ล้าน คูณด้วย100ก็หมายความว่า นะครับคนที่ถือหุ้นของบริษัท Starflex อยู่เนี่ยนะครับยังเป็นหนี้บริษัทที่ยังค้างชำระอีก 18% 100 บาทก็คือ ยังค้างบริษัทนี้อีกประมาณ 18-19% นะครับ ประมาณ 18-19% ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หมายความว่าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับไปซื้อของที่ร้านขายของชำนะครับ เพื่อนๆรวบรวมของจากร้านได้ละมูลค่า502 บาท แต่เพื่อนๆนะครับ นำเงินติดตัวไป410 บาทเพื่อนๆก็บอกว่า เอ๊ะผมขอจ่ายก่อนนะ410 บาทผมค้างคุณอยู่92 บาท นะครับเจ้าของร้านจึงมีสิทธิ์ที่จะทวงเพื่อนๆได้ทุกเมื่อนะครับเวลาเจอหน้าเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวค่อยเอามาให้นะครับหรือว่าถ้าเจอผมก็ทวงเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆก็ยอมรับว่าเป็นหนี้ ร้าน ขายของชำอยู่92 บาทอย่างนี้อันนี้ก็ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยถ้าสมมติว่าบริษัทเนี่ยนะครับ โดยคณะกรรมการนะครับ เรียกให้ชำระเมื่อไหร่เพื่อนๆก็ต้องเอา 18% เนี่ยหรือ92 ล้านเนี่ยนะครับไปชำระให้บริษัทเมื่อนั้นถ้าไม่ชำระทำอย่างไรนะครับถ้าไม่ชำระนะครับบริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะนะครับ ทำขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเตือนแล้วอะไรก็แล้วนะครับ ขั้นตอน นะครับท้ายๆก็จะเป็นเรื่องของการยึดหุ้นของเพื่อนนั่นแหละ นะใครถือหุ้นอยู่ไม่ชำระก็จะบริษัทนะครับก็จะยึดไปนะครับยึดไปก็เอาไปเล่ขายนะครับ สมมติว่า ใน100 บาทเนี่ยนะครับมันมีราคาอยู่82 บาทใช่ไหมครับ เพื่อนค้างอยู่18 บาทใน100 บาทเนี่ย เขาอาจจะเอา82 บาทเนี่ยราคามูลค่าหุ้นของเพื่อนเนี่ยไปขาย60 บาทก็ได้ เขาก็เอา18นะครับ18 บาทเนี่ยมาส่งคืนบริษัทมาใช้หนี้บริษัทสมมติว่าเพื่อนก็จะเหลืออยู่42 บาทเขาก็จะเอา42 บาทเนี่ยมาคืนให้เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นเกร็ดความรู้ตามประมวลกฎหมายและแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการจัดตั้งบริษัทนะครับ อันนี้ก็ มันมีความน่าสนใจตรงจุดนี้นะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆให้ระวังว่า ซื้อหุ้นโดยที่เราไม่รู้นะครับว่าทุนจดทะเบียนเท่าไหร่แล้วก็เขาเรียกชำระไปเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นหนี้บริษัทโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ระวังอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่เป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยที่ต้องการลงทุนระยะยาวเพราะเราไม่ทราบว่า10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้าวันไหนเขาจะเรียก ให้เราชำระนะครับเราก็นึกว่าเรามีสิทธิ์มีเสียง เราชำระเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายความว่า เราจะต้องจ่ายค่าหุ้นแพงขึ้นถ้าเขาเรียกให้ชำระมีหลายบริษัทนะครับในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ยัง พูดง่ายๆก็คือบางบริษัทก็ไม่ได้เรียกนะครับแต่ถ้าเราลงทุนระยะสั้นพอร์ตเก็งกำไรหรือพอร์ตไอ้ พอร์ตอะไรนะพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกบางจังหวะเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นเพราะเราไม่ได้ถือนานอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เราให้ระวังสำหรับพอร์ตเกษียณรวยนะครับอันนี้คือประเด็นที่1นะครับประเด็นเรื่องของทุนชำระยังไม่เต็มนะครับอันนี้ยังไม่เต็ม อันนี้ก็คือ ผมให้ case study หรือหลักไว้นะครับอันนี้ก็ประการที่1นะครับประการต่อมาครับเรื่องของ จุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับหุ้น ในพอร์ต เกษียณรวยนะครับ เพื่อนๆดูว่ามีอะไรที่เพื่อนๆต้องระวังอีกนะครับ ผมมองแล้วมันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า3จุดนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า3จุด ผมยังไม่อยากจะเจาะรายละเอียดอะไรมากมายนะครับอันนี้คือเป็นจุดที่2นะครับก็คือมีการเพิ่มทุน ชนิด ของการออกวอร์เรนต์นะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่2นะครับ ประเด็นที่3ก็คือ ในเรื่องของการที่ บริษัทนะครับเข้ามาถือหุ้นในบริษัทตัวเองนะครับเนี่ยครับ Starflex ถือหุ้นอยู่43ล้านหุ้น อันเนี้ยมันเป็นผลพวงจากการที่เขา XP ก็คือเพิ่มทุน นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียประการที่3นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เรียนรู้ในอนาคตก็ได้นะครับ วันนี้ก็ นำเสนอให้เพื่อนๆว่ามันมีจุดสังเกตที่เราต้องระวังนะครับมีการออกวอลเลนแล้วก็มีการ ซื้อหุ้นคืนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อพยุงราคาหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเจอนัยยะต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆจะต้องหลีกเว้นให้ไกลๆนะครับเรา ห้ามตัวเองไม่ให้ขาดทุนได้เราห้ามตัวเองไม่ให้เสียเปรียบได้นะครับแต่เราห้ามให้เขาทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า เขาทำตามครรลองกฎหมายเขาไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับแต่ว่ามันมีช่องว่างที่เขาสามารถที่จะทำได้นะครับให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่างการชำระมูลค่าหุ้นเนี่ย เขาสามารถที่จะเรียกชำระ 25% ขึ้นไปอย่างนี้นะครับอย่าง100 บาทก็ เรียกชำระ 25% ก็คือ 25 บาทนะครับล้านหนึ่งก็คือ 250,000 อย่างนี้อย่างเมื่อกี้นะครับเขาก็เรียกชำระไป เท่าไหร่ก็ 82% 82% บาทนี่เห็นไหมครับเกินมันก็เกิน 25 แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุน แนว The Intelligent Investor นะครับเราก็ต้องคัดสรรสิ่งที่มันคู่ควรกับสติปัญญาระยะเวลาเงินลงทุน นะครับ ของเรานะครับเพื่อให้มันเกิดนะ การเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลหรือว่าส่วนต่างราคาหรือว่าผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะครับกับการที่เราได้ ใช้สติปัญญานะครับมันเป็นอิสระเสรีโลกแห่งการลงทุนเนี่ยครับแล้วก็เขากำหนดมาให้คนส่วนน้อยนะได้กำไรนะครับส่วนคนส่วนน้อยรวยฉะนั้นรู้แล้วนะครับ นอกจากจะไม่เสี่ยงแล้วผลตอบแทนสูงนะครับไอ้คำว่าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงทั้งหลายมันเป็นแค่คำขู่ นะครับมันเหมือนกับคุณอีลอน มัสก์นั่นแหละกลัวผีนะครับเด็กๆไปอ่านหนังสือในห้องสมุดอะไรต่างก็กลัวผี นะครับกลัวความมืดกลัวผี เขาบอกเลยนะครับที่เขาหายกลัวผีเนี่ยเพราะวิทยาศาสตร์ พอศึกษาจนกระทั่งเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วอ๋อนะครับ คือมันเป็นอะไรเป็นสสารหรือเป็นอะไรต่างๆที่ มันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับพอเข้าใจแล้วหายกลัวผีเลยนะครับ อย่างโลกแห่งการลงทุนมันเหมือนกับผีหลอกเพื่อนนั่นแหละ นะครับถ้าเพื่อนๆรู้และเข้าใจเลยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะหายกลัวขาดทุนเพื่อนๆจะหายกลัวไอ้คำขู่ทั้งหลายแหละพวกนั้นนะครับมันเป็นคำขู่ที่เขาสงวนไว้ให้กับคนที่รวยหรือว่าคนที่เข้าใจมาฉกฉวยโอกาสเท่านั้นบางอย่างเขาไม่ได้บอกเราอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ คราวนี้เราอย่างไปดูเรื่องของงบการเงิน5ปีของบริษัทบ้างว่าบริษัท Starflex เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อย่างถ้าเพื่อนๆเห็น จากไอ้ fact sheet เนี่ยเราไปดูเรื่องของงบดุลนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินก่อนว่าเขาโอเคไหมนะครับงบดุลของบริษัทนี้อย่างที่เราเคยตรวจสอบกันก็คือ CR current ratio เนี่ย ควรจะ 1.5 ขึ้นไปถ้าเป็น VI เชิงรุกแต่ถ้าเป็นเชิงรับก็ต้อง2เท่าขึ้นไปนะครับเอามาตรฐาน2เท่าขึ้นไปอันนี้ 1.13 เดี๋ยวเราต้องไปดูเจ้าหนี้การค้าว่าเขามีเจ้าหนี้การค้าเยอะไหม อันนี้นี่นะครับปีที่แล้วเนี่ย66ยังต่ำกว่า1อยู่เลยปีนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีเจ้าหนี้การค้าเยอะไหมถ้ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจาก 1.13 เพิ่มขึ้นไปนี่ก็จะลดต่ำลงนะครับเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับข้างบนนี่แหละ สวัสดีครับ นะโอเคนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับบรรทัดนี้นะเพื่อนๆนะ833เจ้าหนี้การค้าบรรทัดนี้นะครับบรรทัดนี้โอเค361นะครับแล้วหนี้สินหมุนเวียนนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหักออก361นะครับ แสดงว่าหนี้ นะครับมันก็จะเหลือ380 นะครับ คราวนี้หนี้สินหมุนเวียนเหลือ380เนี่ยพอเอา833มาหารปุ๊บ CR Current Ratio ก็จะยกเลยครับก็คือสูง2กว่าเลยนะครับมากกว่า2นิดหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของ DE นะครับในเมื่อหนี้เหลือ380ล้านนะครับโดยประมาณนะครับ380ล้าน หนี้สินรวมนะครับหนี้สินรวมเนี่ยมันมี 1,000 ใช่ไหมครับ 1,100 พอเราเอาไปลบออกเมื่อตะกี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะเราขึ้นมาดูข้างบน เมื่อตะกี้เราบอกว่า361ล้านใช่ไหมครับ นะครับเราเอาไปลบออกจำนวนนี้นะครับ 1,114 เราเอาไปลบ361 ล้าน เห็นไหมครับ มันก็จะเหลืออยู่ ไอ้700เท่าไหร่เพื่อน750 ล้านนะครับโอเคนะครับ750 ล้านสินทรัพย์รวมอยู่ที่พันนิดๆก็พูดง่ายๆก็คือต่ำกว่า1โอเคไหมครับCR 2 กว่านะครับ DE ต่ำกว่า 1 อันนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ในเรื่องของงบดุลนะครับงบดุลเนี่ยถ้าในกรอบระยะเวลา5 ปีเนี่ยถ้าจากตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ได้ เป็นหนี้เสียที่มีภาระดอกเบี้ยนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่เจ้าหนี้การค้านะครับเพิ่มเยอะขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องคืนหนี้เหมือนกันเขาต้องชำระเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีภาระดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ คราวนี้ในส่วนของ กำไรสุทธินะครับ รายได้นะครับรายได้ เรามาดูรายได้ว่า เขาเข้ามาแล้วนะครับรายได้เขาเติบโตไม่ 1,400 เป็น 1,700 นะครับเป็น 1,800 อันนี้ก็คือ อย่าง9 เดือนนะครับ9 เดือนเนี่ยเขาอยู่ที่ 1,400 นะครับ 1,400 ล้าน9 เดือน 1,400 ล้านนะครับ 1,400 ล้าน 1,400 ล้าน9 เดือน นะครับ3 4 12 4 4 16 ก็ น่าจะนะครับอยู่ที่ 1,800 1,900 นะครับใกล้เคียงกับปีก่อนหน้านั้นสรุปนะครับก็คือถ้าพูดถึงการเติบโตก็เติบโตอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้กำไรต่อหุ้นนะครับ9 เดือนนะครับ26 สตางค์มากกว่าปีที่แล้วทั้งปี4 ไตรมาสนะครับอันนี้3 ไตรมาสนะครับอันนี้ก็โอกาสที่จะมากกว่าหรือโตกว่ามันก็เลยมีสูงนะครับจากตัวเลขตรงนี้นะครับโอเคนะครับเรื่องของงบดุลผ่านเกณฑ์นะครับอยู่ระดับ ดีมากยอดเยี่ยมนะครับแล้วในส่วนของกำไรรายได้นะครับรายได้เติบโตกำไรเติบโตนะครับ คราวนี้เราไปดูเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารว่าอยู่ในระดับค่าเฉลี่ย 8-12 ดีมาตรฐานไหมหรือว่าอยู่ในระดับดีมากนะครับ อันนี้นะครับค่าเฉลี่ย ถ้าค่าเฉลี่ย5 ปีเนี่ย ถ้าค่าเฉลี่ย5 ปีนะครับ มีหย่อนอยู่ปีหนึ่งก็คือ 5% นะครับถ้าค่าเฉลี่ย5 ปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 15-16 นะครับ 15-16% นะครับถ้าเราเอาตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้10หนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ16 นั่นแหละนะครับ16 ประมาณ 16 จริงๆด้วยนะครับโอเคครับเฉลี่ยแล้ว ROE อยู่ที่ 16% ในรอบ 5 ปีนะครับ มีความน่าสนใจอีกประการหนึ่งหรือไม่คือมีการจ่ายปันผลในระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นทุกปีหรือไม่เราไปดูข้างล่างกันนะครับ โอเคครับการจ่ายปันผลนะครับ 1% กว่า 2% กว่าอันนี้ต่ำ1อันนี้2กว่า นะครับว่าโดยปันผลก็น้อยไปนิดหนึ่งนะครับน้อยไปนิดหนึ่งซึ่ง สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นถ้า 16% ถ้าจ่ายปันผลสัก 5% นะครับเอาไว้พัฒนาบริษัทอะไรต่างๆอีก 13 อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้า11 12 13 แต่ถ้า หาได้เยอะปันผลน้อยไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือมุมมองว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อาจจะมีความต้องการที่จะเอาไปขยายธุรกิจหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่น อย่างเอาไปซื้อหุ้นคืนอย่างเงี้ยนะครับ43 ล้านหุ้นอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูว่าเอาไปซื้อหุ้นตัวเองในราคาที่แพงเนี่ยมันเกิน2เท่า ขึ้นไปเนี่ยเรามองว่าแพงไหม ถ้าซื้อตอน4เท่าเนี่ยแพงไหมอย่างนี้ถ้าซื้อหุ้นคืนตอน 2.5 2.8 เท่าเนี่ยแพงไหมอย่างเงี้ยถ้าเรามองว่าผู้บริหาร นะครับ เอาเงินกำไรสุทธิของผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยไปซื้อหุ้นบริษัทคืนในราคาที่แพงเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์แอบแฝงนะครับอย่างที่บอกนะครับอาจจะมีการพยุงราคาจากการออกวอร์เรนเพิ่มทุนไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจึงทำให้ แทนที่จะเอามาจ่ายปันผลเยอะก็เอามาจ่ายปันผลนิดเดียวนะครับเงินถึงมือผู้ถือหุ้นจริงๆคือตัวนี้นะครับส่วนอะไรพวกนี้นะครับกำไรสุทธินะครับ ROE พวกนี้ยังไม่ถึงมือผู้ถือหุ้นจริงๆนะครับเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ที่ยังอยู่ในบริษัทอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ ชี้แนะหรือว่านำเสนอให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้เข้าใจว่าอ๋อถ้าเป็นหุ้นแนวเนี้ยนะครับปันผลต่ำกว่า 5% เราก็ไม่นำไว้ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับมันก็จะเหลือแค่2พอร์ตก็คือพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกกับพอร์ตเก็งกำไรเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะประเมินราคาต่างๆว่าโอเคมันมีโอกาสที่จะขึ้นลงไปได้เท่าไหร่นะครับถ้าลงมันก็เป็นการ กำหนดเพื่อจะซื้อแบบถัวเฉลี่ยว่ากี่ไม้ แต่ถ้ามันขึ้นเราก็มองว่าโอเคมันอาจจะเป็น High Season หรือว่าอาจจะทำ New High ในช่วงไตรมาส 4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการฝึกคำนวณแล้วก็ทดลองวิชาของเราไปว่าในโลกแห่งการลงทุนเวลาเราเรียนรู้เราค่อยๆวิเคราะห์ไปนะครับทั้งบริษัทที่ไม่ดีเพราะเราจะได้รู้ทันนะครับเพราะมันมีอะไรซอกแซกลูกเล่นเยอะแยะเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปการวิเคราะห์บริษัทที่ ดีปานกลางนะครับ มันก็เกิดการเปรียบเทียบ การวิเคราะห์บริษัทที่ดีเยี่ยม มันก็ทำให้เรารู้ว่าดีเยี่ยมแล้วแพงไหมดีเยี่ยมแล้วเหมาะสมไหมดีเยี่ยมแล้วราคาถูกไหมอะไรเงี้ยเราก็จะได้เรียนรู้นะครับ ทั้งบริษัทที่งบการเงินดี งบการเงินปานกลางและงบการเงินแย่ หวังว่าเพื่อนๆจะมีวุฒิภาวะทางด้านโลกแห่งการลงทุนในหุ้นนะครับ เติบโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ดีวันดีคืนนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่านสวัสดีครับ